สวัสดีครับวันนี้ทางทัวร์บอลไทยจะพาท่านผู้ชมมาดูรายละเอียดสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรไปยังประเทศ ยู เอ อี กันนะครับว่ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะมีโอกาสได้ร่วมทัพช้างศึกเพื่อแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนมาดูในส่วนของประเทศอังกฤษกันก่อนนะครับสหราชอาณาจักรจะกำหนดการวางแผนเริ่มต้นการเดินทางระหว่างประเทศโดยกำหนดเขตพื้นที่สีต่างๆในการเดินทางการประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสหราชอาณาจักรกำหนดในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเพื่อเริ่มเดินทางระหว่างประเทศอีกครั้งโดยสถานที่ต่างแดนจะได้รับในการจัดอันดับตามสีเขียวและสีแดงตามความเสี่ยงของไวรัสในพื้นที่นั้นขณะนี้ในการเดินทางระหว่างประเทศถูกห้ามด้วยเหตุผลบางประการทำให้ผู้ที่ต้องการเดินทางไม่สามารถเดินทางระหว่างประเทศได้ในช่วงฤดูร้อนเรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อให้สามารถเปิดประเทศของเราได้อย่างปลอดภัยนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันกล่าวหลังจากนั้นรัฐบาลได้กล่าวว่าระบบใหม่นี้จะช่วยให้แน่ใจว่าการฉีดวัคซีนของสหราชอาณาจักรจะไม่ตกอยู่ในอันตรายและมีการให้คำแนะนำที่ชัดเจนสำหรับนักเดินทางผู้คนที่มุ่งหน้าไปยังประเทศสีเขียวที่มีความเสี่ยงต่ำจะต้องทำการตรวจสอบไวรัสก่อนและหลังการเดินทางรัฐบาลอังกฤษกล่าวแต่ผู้ที่ไปยังประเทศพื้นที่สีแดงจะต้องแยกตัวเองหรือกักกันในภายหลังและปัจจุบันผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศในสหราชอาณาจักรจะต้องแยกตัวเองเป็นเวลา สิบ วันชาวอังกฤษที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงของประเทศที่มีความเสี่ยงสูงต้องเผชิญกับการถูกกักบริเวณในโรงแรมที่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลและรัฐบาลเรียกร้องให้ประชาชนไม่จองวันหยุดในช่วงฤดูร้อนโดยกล่าวว่าเร็วเกินไปที่จะคาดการณ์โดยรัฐบาลจะอนุญาตให้ผู้คนจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณะเช่นการแข่งขันฟุตบอลในเวลาอันใกล้นี้แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะออกหนังสือเดินทางสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศหรือไม่ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการสนับสนุนภายในประเทศและสายการบินที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวหลายๆแห่งครับในส่วนของประเทศอังกฤษนั้นคงต้องมาดูกันว่าในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะมีการอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังประเทศต่างๆสามารถเดินทางไปยังพื้นที่ไหนได้บ้างซึ่งตรงนี้ถือว่าจะทำให้ได้รู้กันว่ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะสามารถวางแผนการเดินทางได้หรือไม่หรือไม่ได้เลยตรงนี้ต้องมาดูกันหลังจากที่มีการประกาศจากรัฐบาลอังกฤษอีกครั้งแต่ถ้าเป็นไปได้ตามเงื่อนไขนี้จากที่ทีมชาติจะต้องเดินทางไป ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมและทำการอุ่นเครื่องในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมจะทำให้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะไม่ได้ลงในเกมอุ่นเครื่องและจะส่งผลต่อทีมอย่างแน่นอนถ้าเป็นไปตามนี้น่าจะมีการถอนตัวก่อนซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดมาดูกฎการเดินทางเข้าประเทศ ยู เอ อี กันบ้างซึ่งทีมชาติไทยมีกำหนดแข่งขันในนัดแรกที่สนามอัลมักตูมสเตเดียมที่ดูไบมีกฎเบื้องต้นอะไรบ้างผมสรุปออกมาเป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง ก่อนเดินทางจะต้องแจ้งและพิมพ์รายละเอียดเกี่ยวกับแบบฟอร์มข้อมูลส่วนตัวและแบบฟอร์มกักตัวทั้งสองแบบส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ดูไบ Authority เมื่อเดินทางไปถึง สอง ผู้มาเยือนจะต้องทำการประกันสุขภาพระหว่างประเทศก่อนเดินทาง สาม ผู้มาเยือนจะต้องลงทะเบียนโควิด สิบเก้า ใน ดี เอ็กซ์ บี Application และใส่รายละเอียดเมื่อเดินทางไปถึงครับ ส่วนการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่ทางการ ยู เอ อี พิจารณาว่ามีความเสี่ยงสูงจะต้องกักตัวในสถานที่กักตัวที่รัฐบาลได้จัดไว้ให้ ต่อไปก็เป็นข้อมูลในเดือนมกราคมที่ผ่านมาของนักท่องเที่ยวรายหนึ่งที่ต้องการเดินทางจากสหราชอาณาจักรไปยังประเทศ ยู เอ อี กันครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จะไม่มีเที่ยวบินตรงระหว่างประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และ ยู เอ อี จากประเทศที่ผ่านทางอ่าวไทย จัดอยู่ในบัญชีรายชื่อสีแดงของสหราชอาณาจักร โดยตั้งแต่เวลาตีสี่ในวันที่ สามสิบ มกราคมเป็นต้นไป เที่ยวบินทั้งหมดจะถูกห้าม ใครก็ตามที่ต้องการเดินทางไป ยู เอ อี จะต้องเดินทางผ่านประเทศที่สาม ไม่ว่าจะเป็นดูไบหรือ ยู เอ อี ส่วนหนึ่งจะขึ้นอยู่กับความคืบหน้าในการเปิดตัววัคซีนในเวลานั้นๆ ในช่วงเวลานี้การเดินทางระหว่างประเทศควรเป็นไปตามเหตุผลสำคัญเช่น การทำงาน ส่วนผู้ที่เข้าไปดูไบได้จะต้องแสดงใบรับรองการทดสอบ พี ซี อาร์ Swab เมื่อเดินทางมาถึง ส่วนหนังสือเดินทางจะต้องมีอายุอย่างน้อย หก เดือนเท่านั้น นับวันจากวันที่เข้าสู่ ยู เอ อี ผู้มาเยือนจะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวตามมาตรการด้านสาธารณสุขที่ออกโดยทางดูไบรวมถึงข้อกำหนดต่างๆ ส่วนในการกลับไปยังประเทศอังกฤษ ซึ่งประเทศ ยู เอ อี อยู่ในบัญชีพื้นที่สีแดงของสหราชอาณาจักร ซึ่งรัฐบาลจะแนะนำให้กักตัวที่โรงแรมหรือที่บ้านเป็นเวลา สิบ วัน ครับ นี่ก็เป็นข้อมูลชุดหนึ่งที่พอจะทำให้ท่านผู้ชม ได้นำไปวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการเดินทางไปร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งนี้ ทางทัวร์บอลไทยก็หวังว่าสำหรับนักฟุตบอลทีมชาติ ที่จะร่วมแข่งขันนั้นทางรัฐบาลอังกฤษจะมีเงื่อนไขพิเศษให้นักเตะได้เดินทาง และมีกระบวนการที่เร็วขึ้นเพียงพอต่อการร่วมทัพทีมชาติไทยในครั้งนี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ใครมีข้อคิดเห็นสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิป แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ